Tele เล่นร็อกปีไหนดีครับ ราคาเบาๆนะครับ
เล่นล็อกเหรอ
จริงๆก็
ราคาเบาเหรอ
ล็อก
Squier ซี
<coughs> Tele เดี๋ยวนะ Tele rock เลยครับ
Squier ก็ โอเคนะเบน
อืม
Squier มีของเจไฟครับผม
เอออ่า
จอนไฟอ่าจอนไฟอ่าจอนไฟใช่ได้อยู่อ่า
โอเคนะ จอนไฟ ปิกอัพคล้ายๆ
จิมโรส
อี เอ็มจีอ่ะ
อ่าจิมโรส
เจมโรส จอนไฟเจมโรส
อ่าแล้วก็เป็นเป็นทางของเม็กซิโกครับก็เป็นตัว deluxe ที่ว่าเป็นส่งให้ผมทำมันจะมีบางรุ่นที่ว่าเป็น hum คู่ครับผม
อืมหาข้อมูลหาข้อมูล
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าให้ถูกหน่อยนะครับผมผมแนะนำรุ่นที่ถูกหน่อยนะครับผมแล้วพอจะหาได้ก็คือ Black Top ครับผมรุ่น hum คู่
อ่าอ่า
อ่าถูกหน่อยหมื่นนิดๆครับผม จะได้
จอห์นไฟก็หมื่นห้าเองนะ
แต่
ก็ประมาณนั้นครับเบแต่อันนั้นมัน Squier ครับผมแต่ถ้าอ่าแต่ถ้า
แต่ผมเชียร์ เชียร์ Squier นะ ดีดีอืม
อ่าแต่เป็น Squier นะเป็น แต่ถ้าเป็น Fender Black Top มันมันได้
อืม
ไอ้มามันมันได้ศักดิ์ศรีหน่อยครับผมก็คือเป็น Fender เลย Fender Black Top อ่า
Fender Fender
Black Top ครับผมรุ่น Tele hum คู่
Black Top มันเลิกผลิตไปแล้วนี่ อืม
เลือกไปแล้วครับแต่มือสองพอยังหาได้ครับราคา
ได้เอลเดอร์ด้วยนะ ได้ Elder ด้วยนะ
ได้แอด Alder กับแอด
อ๋อใช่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 
หนักหนักอยู่นะครับเป็นรุ่นนี้ผมเคยจับ
มัน
<laughs> ผมเคยมีอยู่
โหสีสีอย่างไหน
อืม ครับหนักคูบเลยครับ
ขัดสีออกนี่เบาเลยอ่ะ ขัดปุ๊บเบาปั๊บเลยอะ
อืม
อ๋อ นี่หมื่นแปด
นั่นแหละอยู่ที่งบเลยครับอ่าอยู่ที่งบของท่านเลยครับ
อันนี้ Squier Black Top
Black Top hum คู่
ที่ที่ที่จริงตัว Tele Tele vintage ก็เล่นร็อกมันนะ Tele อ่ะเป็นกีตาร์ที่ที่เล่นเล่นร็อกแม่งกัด
ใช่
กัด
คือเราไม่รู้ว่าล็อกแบบไหนเออเราไม่รู้ว่าที่เขา
เสียงมันจิกมาก อืม
ล็อกแบบไหนอ่ะ
หมายถึงว่าล็อกแบบไหนด้วยใช่
อืมเออถ้าหนักหนักกว่าเพื่อน
ถ้าล็อกแบบว่า classic rock ถ้า classic rock อะ Tele ปกติวินเทจได้แหละ แต่ถ้าล็อกหนักๆแบบ
อ่า
ทึดึมทึดึมเนี่ยก็ตรงนี้
เขาต้องปิกอัพด้วยฮัม อืม
ใช่
ครับ ก็นั่นต้องเป็น Jim Rhodes ครับเออต้องเป็น
เล่นได้ Tele เล่นได้
Jim Rhodes พวกนู้นเลยถ้าว่าหนัก
แต่เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนอ่ะคนก็ใจว่า Tele เล่นเล่นคันทรีอย่างเดียวเว้ยเล่นร็อกไม่ได้ <laughs> เมื่อก่อนอ่ะ
ๆนั่น เอาไว้ rhythm ลูกผมก็เขาบอกว่าเออเขาบอกว่า
ผมก็ใจอย่างนั้น อ่า
Tele เอาไว้
บูมบูม
rhythm เอาไว้เล่นบลูเขาว่า
บอมน้องบอม